จัดจ้าน เบิ่งสี สีที่เส้นเล็กกลืนน้ำเข้าไปค่ะ ใส่แคบหมูด้วย สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ตำเส้นเล็กหมูยอค่ะพี่น้องค่ะ ตำมาเผ็ดๆ จัดจ้านคือเก่าค่ะ ดู ใส่หมูยอมาแบบชิ้นหนาๆ ทุกคน ต้องโรยแคบหมูลงไปนำเด้อค่ะ โอ้ กรอบ อร่อย ตำเส้นเล็ก คราวก่อนตุ๊กลวกแล้วตุ๊กลืมล้างน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เส้นมันก็ติดกัน อร่อย หมูยอชิ้นหนาๆ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จัดจ้าน เบิ่งสี สีที่เส้นเล็กกลืนน้ำเข้าไปค่ะ ใส่เส้นมาแบบหลาย ลวกผักบุ้งใส่มาด้วย ใส่แคบหมูด้วย แจ่วผักชี เส้นเล็กกับสิหยุมมือเด้อค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน แคบหมูก็กรอบดีค่ะ รอบที่แล้วนะสิแบบว่าลวกเส้นฮ้อนๆ เทลงไปแล้วก็ใส่แคบหมูไปอ่ะ ไอ้ความร้อนของเส้นนะคะพี่น้องคะ ก็เลยเฮ็ดให้แคบหมูอ่ะบ่กรอบ อันนี้ก็คือตำน้ำไปแล้ว เราก็จั่งลวกเส้น แล้วก็ลวกเส้นหลายค่ะ น้ำก็เลยก็มี ผักบุ้งลวก หมูยอแบบเต็มปากเต็มคำดีค่ะ โอ้ย เผ็ดน้ำตาสิแตก ตอนแรกสิหั่นหมูยอใส่หลายกว่านี้อีกเลยค่ะ <laughs> โลภโพ ย่านบ่อิ่มค่ะ ตำแบบอย่างเผ็ด เบิ่งกากบักพริก พอแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้แหละค่ะ กับเมนูตำเส้นเล็กหมูยอค่ะพี่น้องคะ ตำก๋วยเตี๋ยวค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ